Exness ให้บริการการเทรด CFD ของตลาดและสินทรัพย์ประเภทต่างๆ มากมาย อาทิเช่น Forex โลหะ พลังงาน เป็นต้น สินทรัพย์แต่ละประเภทมีโอกาสสร้างผลกำไร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์และเทรดเดอร์แต่ละราย ตัวอย่างเช่น คริปโตมักมีความผันผวนมากกว่าคู่สกุลเงินทั่วไป จึงมีโอกาสเทรดทำกำไรมากขึ้นในกรอบเวลาที่สั้นลง แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ เงื่อนไขการเทรดที่ดีกว่าตลาดของ Exness และคุณสมบัติต่างๆ ที่ช่วยปรับปรุงประสบการณ์การเทรดโดยรวมของลูกค้า เรามาดูสินทรัพย์แต่ละประเภท และคุณลักษณะสำคัญของแต่ละสินทรัพย์ เมื่อเทรดด้วย CFD กัน Forex ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ เป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อพิจารณาจากปริมาณการซื้อขายรายวันโดยเฉลี่ย คู่สกุลเงินที่ได้รับความนิยมสูงสุด เรียกว่าคู่สกุลเงินหลัก ซึ่งมีสกุลหนึ่งเป็น USD และอีกสกุลเงินหนึ่งเป็นยูโร เยน ปอนด์ ดอลลาร์แคนาดา ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือดอลลาร์นิวซีแลนด์ Forex เป็นประเภทสินทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูง เนื่องจากมีข้อจำกัดในการเข้าสู่ตลาดต่ำ มี leverage ที่ค่อนข้างสูง และมีความผันผวนต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องมือทางการเงินอื่น ๆ ประเทศเศรษฐกิจที่สำคัญส่วนใหญ่จะประกาศข้อมูลทุกสัปดาห์ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเทรดในตลาด Forex เนื่องจากการประกาศข้อมูลสำคัญ เช่น ตัวเลข NFP ดัชนีการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐ หรือเงินเฟ้อ ซึ่งอาจทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและรุนแรง โลหะ ทองคำยังคงเป็นโลหะที่นิยมเทรดกันมากที่สุด เมื่อพิจารณาจากปริมาณการซื้อขาย การเทรด CFD ของทองคำและโลหะอื่น ๆ แตกต่างจากการลงทุนโลหะในฐานะสินทรัพย์ที่ส่งมอบได้ สำหรับผู้เริ่มต้น ความผันผวนภายในวันของทองคำสูงกว่า CFD ส่วนใหญ่ที่เทรดกันในวงกว้างอย่างมาก อย่างไรก็ตาม การถือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มักไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในระยะสั้น โดยทั่วไปแล้วเป็นที่ทราบกันอย่างแพร่หลายว่าทองคำมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและรุนแรงทั้งสองทิศทาง ดังนั้นการจัดการความเสี่ยงจึงสำคัญเป็นพิเศษ ในทางตรงข้าม ซึ่งแตกต่างจากเครื่องมือทางการเงินอื่นๆ ที่มีแนวโน้มจะผันผวนมากกว่า สภาพคล่องที่สูงของทองคำอาจทำให้อ่านโครงสร้างทางเทคนิคได้ค่อนข้างง่าย พลังงาน ในทำนองเดียวกับทองคำ น้ำมันซึ่งเป็นพลังงานที่เทรดกันมากที่สุด มักมีความผันผวนมากกว่า Forex อย่างไรก็ตาม น้ำมันไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกับทองคำ ดังนั้นจึงมักมีความผันผวนมากกว่า ความผันผวนมอบทั้งโอกาสและความเสี่ยงแก่เทรดเดอร์ โดยทั่วไปแล้ว เราควรถือสถานะของน้ำมันดิบให้น้อยกว่า Forex เทรดเดอร์จำนวนมากยังพยายามหลีกเลี่ยงการถือสถานะของน้ำมันข้ามสัปดาห์อีกด้วย พลังงานเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินที่มีความอ่อนไหวมากที่สุดต่อความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์การทางค้า ดังนั้นการเทรดด้วย CFD จึงเป็นหนึ่งในวิธีการเทรดเหตุการณ์ทั่วโลก Cryptocurrency เราทุกคนทราบดีว่าคริปโตอาจผันผวนราวกับรถไฟเหาะ สินทรัพย์ประเภทนี้จึงเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินที่มีความผันผวนที่สุด โดยส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำ เนื่องจาก Exness เป็นผู้ดูแลสภาพคล่อง เราจึงไม่จำเป็นต้องอาศัยผู้ให้บริการสภาพคล่อง และสามารถสร้างตลาดของเราเองได้ด้วยราคาและเงื่อนไขการดำเนินการที่ดีที่สุด เป็นส่วนใหญ่ให้บริการการเทรด CFD ของคริปโตหลากหลายประเภทตั้งแต่ Bitcoin ไปจนถึง Polygon และ 1inch ด้วย leverage สูงสุด 400 ต่อ 1 การดำเนินการคำสั่งซื้อขายที่รวดเร็ว และต้นทุนที่ต่ำกว่าตลาด หุ้นและดัชนี การเทรด CFD ของดัชนีและหุ้นที่อยู่ในดัชนีนั้นเป็นวิธีหนึ่งในการเข้าถึงภูมิภาคหนึ่ง หรือผลการดำเนินงานของบริษัทหนึ่ง หุ้นของบริษัทหนึ่งจะตอบสนองต่อข่าวของหุ้นตัวนั้น ซึ่งอาจรุนแรงในบางครั้ง เช่น การประกาศผลการดำเนินงาน และเหตุการณ์ไม่คาดคิดอื่น ๆ โดยทั่วไป ดัชนีจึงมีความผันผวนน้อยกว่าหุ้นรายตัวอย่างมาก และสามารถจัดการสถานะได้ง่ายกว่า นั่นคือการเปิดสถานะ short ดัชนี NASDAQ นั่นง่ายกว่าการถือสถานะ short ของ Apple Amazon Meta และ Google หลายสถานะ โดยสรุปแล้ว Exness ให้บริการ CFD ยอดนิยมจำนวนมาก จากสินทรัพย์หลากหลายประเภท เพื่อให้เหมาะสมกับเทรดเดอร์ทุกประเภท